สู้
โอ้ทิมกันเนาะโอ้สภาพมันฟ้าวตายแล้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 วหลงทางสภาพฟ้าวแล้วแม่เนาะสบายดีไปสร้างเผือก
มาเบิ่งอันนี้ สะวงสะวง
สร้างเผือกได้ปลาใหญ่อีกแล้ว
เอาสัมภาษณ์เลย
อันนี้ก็
ฮะ
ออกซองเตียงคำมาเ
เอาเขาเตียงค่ำ
ไป
ทื่อหนึงแล้ว
โอ้อันนี้นางเอกช่องเตียงคำนาไก
เอา เอาเขาคุณจำได้เคยเบิ่งเออเบรกเลยเออ
ฮะ โอ้
ตาดีขนาดนั้น
ตาดี
ตายตายดีเนาะ
เขาขี่รถไกลปั๊บหันหน้าไปหาเขาเขาเห็นแล้วเอาออกต้องเตียงค่ำ
ไม่วะ
เออ
แบบบ่สนใจน้องนุ่งเลยเอาแต่มึงสิลงไปแท้
อ๋อใจเลยเบรกลากล้อกา
โอ้ ตายแล้ว
มีพูดไปหา
โอ้
ไปเขาอยู่นะ
ขึ้นไปฮอดเทิงผู้คุณน่ะ
ว่า
เอ้าคือบ่คุ้นมาทางนี่วะบ่แม่นแล้ววะหลงทางแน่นอน
โอ้ย เพื่อเพิ่นรู้จักทาง
ตายละได้กลับมา
เบื้องทางแล้วมันต้องเลี้ยวซ้ายนะเพิ่นคือไปเลี้ยวขวา
โอ้ยมันบ่จือเนาะมัน
โอ้ยเฮาก็ว่าเป็นอย่างว่า รถเป็นอย่างว่าก็เลยขี่ไปตาม
ออกมาหน่อยเดียวนึงเนาะ
เออ ดีที่เฮาบ่ขี่ลุดหน้าไปก่อนสลับฮอดถนนใหญ่ละ
รถก็บ่ไปหยังไปถามทางเขาแล้ว
ต้องต้องขอบคุณน้องเด้อที่อยู่หน้าบ้าน
อืมอยู่หน้าบ้าน
ถ้าน้องบ่อยู่หน้าบ้านไอ้บ่ได้จอด
ไปแล้วบ่ลึงแน่ไปแล้วบ่ลึงถาม
เออ
ห้วยพ่อไปทางยางแล้วไปทางไหนทางนี้ก็ไปได้แล้ววะ
เออ
ทางนี้ก็ไปได้ เอาได้ได้งอขึ้นมาทางนี้แล้วไปทางนี้วะ
แม่นล่ะมันมันออก มันออกทางเลขที่สิบสองคือกัน
โอ้เอา
ออกคือกัน
จบไปสัมภาษณ์น้องเขามาเลยสบายดี
โอ้นี่
สบายดี
สาว
สอนผู้เฒ่าน้องคำผาง
แนะนำตัวหน่อย
ชื่อวง
ซื้อมาตอนนี้นี่
ก็
น้องวง
โดย แม่น
อ่ะสร้างเผือกอ่ะ
สาวบ้านนาฮีกับนาธานนี่อยากว่าออกสอง หลายคน ยังอีกคนหนึงนี่ยังบ่ทันเห็นนะ
ว่า สร้างเผือกมักจะอยู่ในป่าใหญ่นะพี่น้องเอ้ย
เออ จัดการเลยพี่เบา
แต่ส่วนหลายไปพอจะควายดอน
งามงามงาม
เอาสัมภาษณ์น้องเขาดู
อ่ะเอาเอาหยอก
อ่ะ เฮามานำกันใช้กันอยู่บ่
อันนี้เรียนหนังสืออยู่วะน้องวง
เรียนจบแล้ว
จบแล้วเนาะ
แม่น
มีแฟนยัง
ยัง
บ่มี
แม่นวะไม่เห็นกล้องแล้วก็โสดวะ
แต่คนมาขอ
ฮะ
สินสอดเท่าไหร่ก็
นะ
เอินเอิน
สอง สองพันกีบก็พอแล้ว
สองพันกีบเอาแล้วมาดิ
สองพันกี้
เอาแล้ว
จ่ายจ่าย
สองพันกีบ
จี
แสนหนึ่ง
จีทับแล้วบางหันว่าผมร้อยล้าน
กี่รับแล้ว อ่า
เห็นผู้เบามาสองพันกีบ
สองพันกีบสองพันกีบนะครับค่าดองครับพี่น้องครับ
สี่บาท
สองพันกีบสี่บาท แต่ว่างัวอีกประมาณเศร้าโตววีโกอีกประมาณสามคัน
ไปนักอยู่
ทองสิบบาท
อ่า
ไปนักอยู่ทองคำหมด
นั่นละนี่ละมันสินักตัวนี้ละแม่นหรอน้องวงเนาะ
โดย
อ่าอันนี้เฮ็ดหยังอยู่
นั่งลิ้น
นะคือแต่งตัวงามด้วยสานั่งอยู่งั้น
เอาก็ธรรมดาผู้สาวเนาะ
ฮะ
นี่เอาผู้สาวเนาะเออมันผู้บ่าวแกพาอยู่หน้าบ้านกางเกงสลิปตัวเดียวยัง
ว่า
แล้วไอ้ผู้สาวมันต้องเสื่อมสวยจักหน่อยเออนั่งกินมะม่วงก็ซื้อได้นี่นี่แค่ชุดนั่งกินมะม่วงนะ
อ่า อืม โอ
ถ้าไปถ้าไปเล่น้น้ำทะเลสิซ้ำไหน
เนี่ย สำใด
โอ้ เดี๋ยวเขาน้องเขาโสดนะครับ พี่น้องครับค่าดองสองพันกีบครับเอาสาววงทางเขาบ้านนายฮีเด้อพี่น้องเอ้ยคาแมน
จะน้อยละมาอีกแล้วเนาะ
จังใดกะ เนาะ
แม่
นอเบาเตียงเนาะ
โอ้นางเอกไปอีกแล้วยากอีกแล้ว
โอ้ย่านอยู่ย่านหายอีกอยู่
อยู่เฮือนผู้เดียวบ่
แม่น น้องอยู่หาน
มีเอ้ยน้องเจ้าคนนี่
สี่คน
ที่
สี่คนตัวเป็นคนที่เท่าไหร่
จวน
ผู้กก
จวนคนไทยที่มา
ผู้กก
เอื้อยกก
โอ้
มาหาน้องข้าวขาวกันมาแวะแล้วทีนี้
เอ้ยกกแล้วมีน้องสาวอีกละ
มีน้องสาวสองคนแล้วก็น้องชายคนหนึ่ง
เพราะว่า กระเจ้าออกตอนเราติดต่อกัน
ว้าว เพื่อนนี่มีสามนะครับ พี่น้องครับ
เพิ่นนอนนี้เมดพ่อแม่นอนเฮือนหลังพุ้น
ว่า
อ่าแต่แรกนี้เอาเอาเต็นท์มากางอยู่นี่ <laughs> น้องกันว่านอนได้
มีอยู่สามมีอยู่สามเพื่อนนี่มีอยู่สาม
ถ้ายังให้เห็นแล้วเขามาแล้วนะ
เออ
ถ้ายังให้เห็นบ่ได้เขา
อืม
มาได้เหรอมาโลด
มาแล้ว
เอาเป่านัวหัวมวนเด้อเบาเบาหยอกเบานัวหัวมวนเด้อเบาเบาอันนี้กันละ
เออเบาเยาะเบาเยาะ
เมื่อกี้นี่กำลังศูนย์ให้ศูนย์ให้อ้ายอยู่
เออเอา
ไปปะ
กับเบาเตียงค่ำนี่ห้ายว่ะก็ทิมกันเนาะมานี่ว่ะ
เอา เอา เลี้ยวขวาเสือไอ้เพิ่นนะ
ลงทางเนาะ
โชคดีเยอะเห็นน้องคันบ่เห็นน้องนี่มันล่วงไกลครับผม
นะ
ลงไก่กันนี้
ล่วงไกลก็บ่เป็นหยังไปถามทางเพิ่นละถามทางเพิ่นละฮู้ละ
เห็นนางเอกซื่อๆเด้
เนาะ
โอเค
กิน
แล้วแล้ว
นะบาดนี้
เอ้ยเอาอีกบ่
กินเลย
ไปมงม่วงเด้อ
ไอ้น้องวงกินส้มเลยเด้อ
ยิ้มให้ไอ้ในล่ะ
ไอ้ปิ้นปิ้น
เอาเลย
ยิ้มไม่ซื้อไม่ต้องเอาเดี๋ยวนิ้วอันไหนไหม
อันนี้นะ บีนะ
เอารถหน่อยพี่
กินส้มกันครับ
ไม่ได้เดี๋ยว
ของม่วงไข่ตัวนี้
เดี๋ยวนะ
ม่วงไข่ได้มาแล้วก็มาแวะบ้านน้องวง
ยิ้มหวานๆ
เห็นทีมงาน เห็นแต่พี่แขก เห็นแต่ผู้ดำขี่รถไปนั่นะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ญาติน้องหลงขี่รถไปนั่
โอ้หลงอีหลี
หลงขี่เลย
หัวแล้วมันเลี้ยวขวาครับเออเอะใจ
แปลกอยู่เนาะ นานมาแต่ไกลๆหนึ่งว่ะ
โอ้เกินนี่
พุ่นออกไปฮอดภูพุ่นละ
ออกไปหอดผู้
ออกไปทางคันวิทย์พูนั่นแหละฮอดทาง
นั่นวะ
แม่น
ป้าสิสิหอดทางแล้วยังกลับมาอีกอยู่
ฮอดบ้านฮอดบ้านคน ฮอดบ้านคนแล้วก็ฮอดทางเลยไกลๆ
มันบกไปหอดแล้ว
แต่ว่าเขาเจ้าเลี้ยวขวาอีกแล้วแม่นไปชายแดนเวียดแล้วนะ
คือบกคุณวะ
เออ
เขาเวียดไง
ไปชายแดนเวียดนามหมดแหละ
อืม
อืมแซ่บเนาะมะม่วงมันนี่
อืมบ้วงสาววงนี่แซ่บเนาะ
โมเมนต์มันวงครับวงโมอีผอ
โอ้
ฮะ
ตัวคุณยังแซ่บอะนะจาการ์ตานะ
มาผงผอเขา
ว่าอู้แซ่บแซ่บแซ่บเนี่ยอืม
เว้าค่าดองให้น้องชายแหน่
อะไรก็เอาไหมดู
เว้าค่าดองผู้สาวให้น้องชายแหน่
เราผู้ดับคือดับ
ว่า
เออแล้วกับเฟซ
ไอ้เบิ้งละไอ้มึง
นี่คืออาจจะมาเล่นนำ
เบิ้งละ ไปนั่งอยู่หันมากละแม่นวะ
มัก
ผู้ดับกินละ
มากละยังมาอยู่วะ
สมพรยังบ่ปากบ่เว้า
อยากมาอยู่นี่แหละ
เออไม่เว้า
เนาะ
เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานขึ้นนี่เลย
เลยเด้ ไม่เว้าเลย
แม่นวะ
เป็นผัวหนึ่งเมียเดียวไปเลย
อ่ะบรรยากาศก็ดีพร้อมพุ่นนะ
ผัวแก้วเมียทิพย์
มีทงไฮทงหน้ามีธรรมศาสตร์มีภูเขาเนาะ
เมียแซว พร้อมแล้ว
มากแล้ว
เขาสิเอาบ่ล่ะ
ไอ้หู้ใจมึงอยู่
เพิ่นสิเอาบ่ล่ะ
หู้อยู่ดอก
เอาอยู่ติเอาอยู่บ่ค่าดองเท่าใดเว้าให้แหน่
อืม ค่าดองสองพันเกียบเพิ่นก็บอกกัน
เพิ่นก็ว่าสองมันจี๊บ
เนาะน้องวงเนาะ
เอาความแม่นโลดแหม
งัวสามตัว
เออมอง
วีโก้สามคัน
อีซูซุได้บ่วิโก้มี อีซูซูได้อยู่ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขั้นอายนี่เจ้าจะเอาค่าดองค่าใดสมมติสมมติ
เออ
ฮะ
ห้าร้อยกีบ
โอ้ยตายแล้ว
แห้งตึกว่าเนี่ย
มือถึกใจ
ควักกระเป๋ากันเด้อวันนี้เด้อ
เออ
มือถึกใจเด้
ว้าย
ฮะนี่แสนหนึ่งเลยหึนี่แสนหนึ่งอะเอาขึ้นเทือนหอไป
เอา
เพื่อนหัวพ่อกับพวกไว้ให้
ขึ้นหอกับปุ๊กไว้ให้เรียบร้อยแล้ว โอ้พร้อมอยู่เลยตัวนี้
อืมผมรู้ว่าน้องชายผม มันคิดหยังอยู่ เพราะว่าน้องคือสเปคน้องชายผมหมดทุกหม่องเลยอาลิ
เห็น เห็น
กินเต็มเลย
เพิ่นไปนั่งเขินอยู่เพิ่น
อมปากอมคออยู่
รู้รถ
เออ
เออ
นั่งยิ้มอยู่เลย
เออหน้าแดงหูแดงน่ะนะขนาดมันแหล่มันยังแดงไงวะ
กินกิน
เบิ่งรถมันอายบ่อายเนาะ
กินเต็มเลยเด้กินเต็มเลยเด้
เออ มึงความเขินของมันรถ
อืมอันนั้นมันก็ลอยมากเลย
มันเบรกปุ๊บมันตกใจอยู่ตอนเบรกแต่ว่าพอมันพอเห็นปุ๊บเนี่ยโอ้ความตกใจหายไปหมดเลย รู้เลยเปลี่ยนเป็นความตื่นเต้นผมรู้จัก
รู้ทันรู้ทัน รู้ทันรู้ทัน
ผมรู้จักน้องชายผมดี
รู้ทันรู้ทัน
เออนี่เลย คือคนที่ผมตามหามันสิวางสิละสเปคได้หมดเลย
แล้วนี่
เห็นปะ
เบิ่งไปดิ
ให้ยืนยืนยืนจังหน่อยนะยืน
ขดอกสองขดอกสองพันก็สู้ขึ้นมา
ยืนคู่กับน้องไอ้จังหน่อยนะ
เบิ่งดิ
ยืนยืนยืนคู่น้องไอ้ด้วย
หมุนดิหมุนดิ
เออ
งุนนี่ ยืน
เออยืนนะแม่ยืนเอ้ยมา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 
ยืนหมุนบ่บ่เบิ่งอยู่พี่ละ
มามา มาใกล้ๆหน่อย
เล็งเล็งอยู่พี่ละ
หน้าแดงหมดเออแหล่ขนาดแหล่ยังแดงนะครับนี่คือนั่งนี่มั่งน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 ั่ง
เหยียดเหยียดนะ
เออ
ยังให้มันทอดเกิบกัดได้วันนี้
เออ ยับเข้าไปในนี้
อยากอีกเด้
เออ
ผู้บ่าวคนสิค่ายติ
ว้า
เอายืนให้เบิ่งแหน่ยืนยืนให้เบิ่งแหน่
อืม นั่นเห็นป่ะ
นั่นนั่นล่ะนั่นนั่นล่ะ
เห็นป่ะนั่นล่ะ
ไปยืนข้างๆสิ
อ้าว
ย่ำกูคือจับซากกูดีแฮะนั่ง
บางทีบางทีเพื่อนละเขินนะ
นั่งลง เอ้ยที่เพิ่นน่ะจับซากแท้
เออ
บางทีเพื่อนละเขิน
แคบกับไปไกลหน่อย
อันนี้ อันนี้
เออ
ว้าวเบิ่งหูมันแดงหนามันแดงเลยวะเออ
ทอดเกิบอีแจ๊ขึ้นมากัดได้จังไร
เออ เอา
บอกน้องของมันเด้อ
เจออะไร
เอาโน้หัวม้วนนะ
แต่ว่าบ่อีหลีเด้ปิดกล่องแล้ว
เนาะ แต่ว่า แต่ว่าในใจอ่ะไอไอหูว่าน้องไอ้น่ะมันคิดอีหลี
คิดแท้หรอวะ
เออ มันมัก มันมักเอหลี
มันผู้หญิงนั่นนี่ติแท้แท้แท้
มีอันนี้อีกแล้วนี่นะโคตรเขินนะเห็นนี้เห็นไหม
อ่ะกินสมกินสมกินสม กินสมมะม่วงนาดังน้องเขาน้องเขาอยู่ว่าข่อยก็นั่งอยู่ของข่อยแล้วนะเจ้ามะม่วงนาดังอะไร
มันหันหน้าไม่อย่างน้อยเขาจำได้เลย
เออ อ่ะ
เบรกหลอกล้อ
มาแล้วเห็นขนาดมากมากเลย
เบาเตียงบอกว่าอุตส่าห์บ่พาแวะ อุตส่าห์
สุดแท้
พาหนีเธอหนึ่งแล้วนะ
อุตส่าห์พาหนีแล้วนะตอนมานะ
อยู่
ยังตาดีอีกเบาเตียงบอก
มีคำละ
บันน้องดัง
อืม
มันมีคำไหม
บันกันดัง
กันใส่คำมากก็สิมันไว้อยู่
อืม
ใส่ใส่คำมา
ไหน
ดำแล้ว
อ่าโอเค
พอแล้วปะจม
คำบ่ได้ยอม
หลงทางเมื่อกี้เนี่ย
เอาบอกแล้วว่าเลี้ยวมาทางนี้อื้อ
บ่ฟังความเมียน่ะนั่นแหละ
มาไปทางนั้นแล้วว่าซั่น
ตกใจ
คนบ่ฟังความเมียจังซั่นน่ะ
เอา
เออ
อืมก็ฟังอยู่นี่
บ้านนี้กันไอ้เดินทางต่อเลยเด้อน้องวงเนาะน้องวงน่ารักมาก สาวบ้าน
พูดนะ
หน้าท่าน
หน้าท่านสาวบ้านหน้าท่านนะฮะขี่รถไก่มาปั๊บกะเห็นเลยเป็นนางเอกช่องของเตียงค่ำหน้าไก่เออเขาจำได้เพราะเขาก็ติดตามเตียงค่ำคือกันกะ
พูดนะ
มันติดตามน้อง
เบรกลากล้อเลย
ติดตามน้องงงงามหลายกว่า
อ่า โอเคค่าดองสินสอดมาคุยเอาเม่นบ่
อืม
อืมมันอยู่ที่เฮาอยู่ที่พอเขาตัว ต้องถามพ่อแม่เขาเอาฮะ
ตาดี ตาดีขนาดเนาะเขาเห็นผู้ชายผู้สาวเนี่ยขี่รถมาไกลไปแล้วก็พากันเบรก
ยังวะ
โอ้ย
เอาโอเคซ้ำนี้เด้อไอไปกันเด้อโชคดีบ๊ายบายดิส่งจูบส่งจูบมึงสิส่งจูบมึงสิส่งจูบส่งจูบส่งจูบ
กำพึกกันแล้วนะ
เร็ว
โอ้ยของหลายไปนะ
โอ้ยกระกระโดด
หลาย
เอาเว้าโนหัวม้วนซื้อเด้อไอเว้าเหยาะซื้อๆบ่มีหยังหลาย
เออ ขอบใจเด้อสำหรับบักม่วงเด้อ
เข้าใจเข้าใจ
ขอบใจหลายขอบใจหลายสาววง
สามซ่องเลยเพื่อนว่าซ่องน้อย
โอเค
เอาอ่ะบ๊ายบาย
ไกลไปไกลมาสิมาแวะเล่นนำเด้อขอบใจหลายขอบใจหลายมื้อนี้ไอ้สิเมื่อแล้วเด้อ
อ่ะบ๊ายบา ยบา
สบายดีสบายดีน้องวงสบายดี
ยสบายดีสบายดี
สามมีมีสองสามน่าจะมาแวะเลย
โอเค เมื่อแล้วเด้อ
ลมไปตะกี้เนี่ย
ลมน่วงหัวม้วน โอเคเนาะ
ใจก็ไม่ยกมือแล้ว
เพื่อ อันไหนสิมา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 เพื่อผู้เบาเขาเบิ่งผู้เบาเขาสิเครียด ไปเมื่อเมื่อเมื่อไปไปไปโอ้ยอดหัวอยู่นี่
หรือว่าเฮาสินอนยมราช
อืม
เรียว
เด็บเอาไง
โน้ลาดใส่
นอนยมราชเออเป็นนอนตะแคกแล้ว
ไปแขกคุณละ
เนาะไป
ผมเร็ว ผมไม่ได้
เร็วขนาดเนาะไปเด้ขึ้นมาไปก่อนกินขี้ฝุ่นเด้
ได้
มาไว้ก่อน
ลงคลิปเดี๋ยวส่งให้ทั้งเฟซเดอร์ ทางแอปเดอร์
ได้เฟซได้ไล่ไปเรียบร้อย โอ้ยเร็วขนาดเนาะ
เชิญละ
ไปเอาเตียงออกหน้าไหมออกก่อนนะกินฝุ่นเด้อ
ไปกลับบัน โอ้ย หลงทางก็มีเนาะคนเนาะ
หลงทางหลงทางอีหลีเด้อไปตั้งไกล ไปแล้วเด้อน้องวงเด้อไปเอาหลังจากที่หลงทาง เจอแล้ว เจอพักพวกแล้ว
อีกเนาะวันนี้เห็นน้องอย่างอีกเนาะ
อ่ะวนกลับมาอีกละอย่างอีกบานนี่ว่าอยากไปไสแล้วครับบานนี้วนกลับมาอีกล่ะทึงอ้ายทึงน้อง โอ้ย
เห็นยังอีกเนาะ
เสียนผู้สาวทนแล้วสิเห็นหยังฮันนี่
นั่นดิ
ฮันนี่มาถึงจะซื้อเลขตัวหันโมเมนสิมาแวะซื้อร้านค้าหยังได้หันน่ะ
นี่บอกไว้สีนะ โออิชิกินวะ
เดี๋ยวพ่อซื้อให้เด้อโอ้ยซี่บ่ไปแมงลงไปซื้อไหม
อ๋อสายจะเธอดอกมัน
บ่ถึกจะซื้อเลขบ่ถึกจะซื้อเลขบ่ถึกจะซื้อเลข
หิวน้ำเนาะเอาอันนี้น้องเพิ่นดินี่
ฮะ
น้องผู้บังคันดินี่
น้องผู้เมืองหัน
ไปสบายดี น้องอะไรนี่
วันดา
น้องวันดา
แม่
น้องสาว น้องวงวะ
โดย
เอ้ยน้องกันเนาะ โอ้
งามบ่เห็นน้อง
ตานี่พักกันตานี่เนาะว่ามันสิแวะเบิ่งร้านค้าว่าแม่นตัวนี้
แม่มึงแล้วนะคะ
บ่แม่นดอกบ่แม่นดอกสำทายซื้อสำทายซื้อฮู้เบิดแหละ
หัวทันอีก
กะแลมกะแลมคือไอศครีมนะครับ
โอ้ นี่นี่สมัยตอนยังน้อยๆเลยเจ้าของเคยกินบ่นี่
เนี่ย
มันเป็นวุ้นน่ะ
บ่
เป็นเออ
เอาไหมเอาไปชิมได้ไหมครับเอากระดำมาให้ลูกสาวน้ำ
อืม
กระดำคือไอศครีมนะครับกระดำโอ้ยชี้ให้เพื่อนขวดหนึงเด้อเอ๊ะ
มาฝาก
พุ่นข้างหลังข้างหลายพุ่น
โอ้เพิ่นแลนไปรีที่ที่แรกก็เห็นอยู่นี่ละ
บ่ สบายดีเด้อสาวๆข้างหลังเฮือน
สบายดีสบายดีไอ้เพิ่นนะนี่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 
สบายดีสบายดี มาพี่แม่มาพี่แม่มาขายของแม่
อืม
ขายเครื่องแม่ขายเครื่องเลยแม่
มาที่แรกผมขายเอาเครื่องนะนี่
อันนั้นเข้าตกใจว่านึกว่า
น้องสาวเพิ่น
อันนี้นะสิเป็น
ตะกะแตนนึกว่าพึ่งแต่หั่น
อ่า
น้องมางวดแรกครับผมขายเอาของหน่อย
บาเตียงอันนี้อันหัวยังไงนะ
เอาเดี๋ยวขา
จังหวะตัวนี้
เรียกผาเนาะคือเรียกผาเนาะ
เดี๋ยวขา
แม่นแม่นแม่นมันแต่ดนแล้ว
อ๋อโอ้ถึงอายถึงหนองเลย ตาเนี่ยบ่ได้จ้องยัง เห็นผู้สาวเนี่ยบ่ได้เนาะมองใดนี่ตาดีขนาดแม่เบรกลากล้อมาเลย
เอาเนี่ยไอ้ใจ
ไปไกลแล้วยังหวนขึ้นมาอีกอะ
เนาะไปไกลแล้วนี่คืนมาอยู่เนาะ
เออ
เท่าไหร่คิดคิดเงินไว้
เก็บ
สงกรานต์ได้ขายดีบ่
หกสิบห้าพัน
ขายดี
หกสิบห้าพัน
นี่นี่เอานี่
ตั้งตั้ง
บ่ต้องบ่ต้อง
ว่าโอ้ไอ้ไส้เรื่องนะครับ
หก
โอ้ผลอ่ะญาติกันใจพร้อมผลอ่ะเออ
โอ้ชื่นใจเด้
เออถึกใจญาติกันใจเนาะ
มันต้องพอน้อง
เอินดา
แล้ว แล้ว
เป็นอะไรตัวนี้
ขันเข้าไปใส่หมองนั้นโอ้ไว้ตรงนั้น
ไล่มาละ
วันนั้นมี
ไป
ไหนเปิ้ลล่ะ
สี่เท่าไหร่หมอฮะ
ไล่มาละไล่มาละผู้บ่าวเพิ่นพากันเลี้ยงตัวเพิ่นญาติกันเลี้ยงตัวว่าหั่นน่ะ
นี่ลากล้อกล้องทิศรถไป
น้ำใจก็ว่าอยากเอาหยังดอกอยากเอาเงินให้ซื้อคนละเป็น
แต่กาก
ฮะ
แหละ
บ่ฮอดไสมื้อนี้เบิ่งละ
ของใครนี่
ฮอดใส่
เออ
มันยมละบ่ได้นอนดอกค่ะแค่
จะน้อย จะน้อยไปสองสามหลังกระ
เอาที่เอาเอาที่เอา
ยังวะ
จอดอีก
สวัสดีครับ
เออ
บ่ฮอดยมราชนะคักมือนี่
เอาเมื่อกี้เนี่ยถ้าไม่เลี้ยวขวาไปนะ ต้องจอด
ตอนนี้เห็นคือกันป่ะ
ถ้าเลี้ยวขวาไปเนี่ยไอ้ว่าถ้าเป็น พี่แขกผู้ให้ดำกับเบ้าเองนี่จอดแน่นอนครับ
เรื่องใด
เจอสร้างเผือกอยู่เพิ่นนั่งขายเหล็กอยู่หั่น
ว่า โอ้จอดแท้ละตี้
ลายอยู่แล้ว
เออ
แต่อันนี้อยู่ในบ้านก็ยังจอดเนาะ
สิบ่ได้กลับไปอีกบ่ล่ะ
เอ๊ะไปอีกต้อง
ทำได้อย่างนี้
พอมาครบทีมแล้วมันก็
มวนเลยเหรอ
ม่วนกันจังซี่แหละครับเว้าหยอกเว้าม่วนกันแอนกันไป
ไป
แต่ความจริงก็คือแบบนี้แหละครับ
โดยเฉพาะผู้ได้ดำครับ
แบดเบิร์ด
ผู้ให้เราก็เบาเอนะครับนี่ไอ้ต้องการเบรกพูดอะกองเกิงบ่ได้สนใจ <laughs> เฝ้าอะไร
เป้าหลายกล้องนี่ว่า
เบรกลากล้อเอาพูดอะพูดนะครับทางเบรก
มาจอน
เห็นผู้สาวนี่เบรกลากล้ออย่างเดียว
เห็นผู้ซ้ายดิเอาตีนลากขีดินง่ายใส่พ่อมันเหรอ
ไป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 ไม่สิคำสิมืดไป
บ๊ายบายบ๊ายบายไปกันเลยบ๊ายบายเอาโอเคไปทีมงานบ้านแอ
งานได้แห่ไป
เราไปต่อเรา
ไปครับบ่ฮอดใส่ดอกมือนี่ <laughs> สองไอ้น้องเพิ่นเห็นผู้สาวนะเพิ่นเบรกอย่างเดียว
จะได้ จะได้กระเบรกอีกนะคะเบิ่งไปทางหน้านี่
เออให้เพิ่นไปก่อน
เบรกอย่างเดียวคันเห็นผู้สาวนั่ง
ให้เพิ่นก่อนเพราะว่าไอ้เพิ่นมอไซค์นะครับ ถ้าเอาไปก่อนมันจะฝุ่นเอาไงผู้ขับมอไซค์ไปก่อนใส่อันนั้นน่ะแล้วมาพอซิมึงดูอันไหนแม่กินยังหน่อยนะ
อันเป็นรถแล้วเนาะรถน้อยๆ
กาแลมนะครับ กาแลมคือไอศครีม
อันนี้คือกระเล่มมานี่
เนี่ย
อันเป็นขนมปังแล้วก็มีกระแลมยัดทางในไอศครีม
อืม
แล้วมากินอันนี้แล้วก็อันนี้
แล้วพ่อพ่อมึง
เอาพ่ออันนี้ของลา
อันนี้ ว่าใส่มาลองมึง
มันมีหลายอันอยู่เด้
นี่อันนี้ไม่เคยกิน ไปละพากันแนมซ้ายแนมขวาไปละอืมอืมคือคือกินแมงแข้งเลย
สีเขียวกินมันแห้ง
ขนมเวียดตัวเนี่ยขนมเวียดนี่ครับ ขนมน้องปิ้นมากินได้ยังหน่อยมาท่านไม่กินโดนละขนมเวียด
ก็รู้สึกว่ามันกรอบๆอะ
แม่งแข้ง
แม่เรารู้สึก
ไปครับหวังว่าคงสิบได้แวะใส่บัตรเนี่ย
มันกรอบ
เดินทางออกไปถนนทางหลวงหมายเลขสิบสองครับบัตรเนี่ยกลับไปขมวน
พ่อ
โอ้ออกมาฮอดทางยางละทางดำแล้วครับบัดนี้หลงทางหลังจากที่หลงทางไป
ท่าแขก ท่าแขกเจ็ดสิบสี่กิโล
เจ็ดสิบสี่โลป่ะ
อืม
เอาว่ากันหลงทางไปเมื่อกี้นี่ ออกว่า
เว้าเลี้ยวเลี้ยวทางนี้บ่เลี้ยวเลย
ออกมาหอดละ
เลี้ยวทางพุทธเราขี่ไปอีกกะสิฮอดทางดำคือกัน
อืมเอาบ่หูเนาะเอาบ่หูทางเขาก็เลยต้องกลับมาทางเก่านะครับ ตอนนี้ก็ออกมาหอดละตะเว้นกะเริ่มต่ำลงมาแล้วเราเดินทางไปท่าแขกอีกเจ็ดสิบสี่กิโลนะครับเจ็ดสิบสี่กิโล อาจจะนอนอยู่ท่าแขกมื้อนี่อาจจะบ่ยังบ่ได้กลับ
แม่กี่ละกะ
เนาะเดี๋ยวเขาแยกกันเลยเนาะ
แยกกันเลย
แยกกันเลยเบาเตียงอะเดี๋ยวผู้ให้ดำเบาเอเขาจะไปน้ำกันอ่าต้องขอขอบใจเนาะ
ขอบใจขอบใจขอบใจ
ขอบใจขอบใจ
ยินดียินดี
ขอบใจมีโอกาสกะสิไกลไปไกลมากอะเดี๋ยวไปหา
มา มาแวะมาเที่ยวไหม มาเล่นไหม
นะครับ พี่น้องครับเตียงคำนากายครับฝากพี่น้องไปติดตามผลงานเตียงคำพร้อมต้องขอบใจมื้อนี้พาดูแลตั้งแต่อยู่หน้ากายจนพามาบ้านนาฮีนะแล้วก็แยกย้ายกันจนฮอดทางแบงค์แล้วก็แยกย้ายกันเตียงคำก็จะกลับหน้ากายนะครับเฮาก็จะลงไปทางคำมวลเนาะทางคำมวล
หาแขก
เอาขับรถดีๆเด้อเบาเตียงเด้อฮอดเฮือนฮอดซานก็
โอเคโอเค ขอบใจขอบใจ
ครับครับ
ฮอดเฮือนฮอดซาน
เอาเอาโชคดี
โอเคโชคดี
โชคดีโชคดีโชคดี
ฮอดเฮือนฮอดซานก็
ขอบใจ
ส่งไลน์บอกกัน
เข้าใจหลายเข้าใจ
เนาะ
ขอบ
หลาย
ขอบใจทุกๆ คนที่มาลิน
อ่า
นำเสียงคำนากายเนาะแล้วก็ฝาก FC อ่าของทุกๆช่องเลยเนาะบ่ว่าจะเป็นทางช่องเขยลาวเนาะแล้วก็ทีมงานบ้านนาผู้ไทยดำแอดเวนเจอร์เนาะ
โอเคโอเค
นะ
ก็ฝากให้มาเที่ยวลาวหลายๆให้แหละ โดยเฉพาะแม่นเมืองนากายยมราชมหาไซจังซี่มีธรรมชาติสวยงามอีหลีพี่น้อง ที่สำคัญคือเข้าติดตามเสียงคำนากายเนาะฝากผลงานนำทุกๆช่องเลยเนาะฝากผลงานนำ
แม่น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  อ่ะ โอเคโอเคเอาขอบใจขอบใจขับรถดีๆนะ
โอเคครับ
ขับรถดีๆขับรถดีๆ
สบายดีไอเตียง
อ่า
สบายดีสบาย
ขับรถดีๆเนาะเจอกันใหม่เจอกันใหม่เจอกันใหม่โอเคโอเคขับรถดีๆ
เอ๊ะ
สสวัสดีค่ะกันลูกสวัสดีค่ะกัน
มา
สวัสดีค่ะพ่อเตียงกันเออ
อืมแล้วกันเดินทางปลอดภัย
ขาใหญ่ขาใหญ่รับละ
ไปเพื่อจังไปเยี่ยมยามทางฝั่งไทยเด้อ
โอเค ได้อยู่ป่ะพี่กันได้อยู่ป่ะ
เดี๋ยวได้เจอกันดูอยู่ดอกได้เจอกันดูอยู่ดอกนะโอเค
เนาะเจอกันประจำอยู่ดอกเข้า
โอเค โอเค
ไปขับรถปลอดภัย ไม่ได้สองไอ้น้องนี่
ฮะ
ไหวอยู่บ่เป็นตะยกรถขึ้นรถอยู่บ่
โอ้ย ไปได้ สบาย
อะไรวะเอาโอเคไป